อันนั้นจะสอยอะไรกล้วยเหรอ
เก่งเฮ้ยมันใส่เกือบนี่ก็ขึ้นได้เฮ้ย
นี่แหละครับ
โอ้ธรรมดาเฮ้ย
ห้ามถ่ายเป้านะครับถ่ายเงาะครับเยอะแยะไปหมดครับ
สิสิรอบผิดปุ๊บ
เจ้าสองลูก
รอบผิดปุ๊บ
โอ้อันนั้นมันเน่าไม่ไม่ เดี๋ยวแล้ว
มันดำอ่ะจะจะเอาลง
เต็มไปหมดเลย
โอ้นี่ไงลูกไก่โอ้
เอ่อโปเกียสีใหม่สิคะ โปเกียสีใหม่นะคะ
โอ้มีนี่สองแกน ดำละเน่าเดี๋ยวมันจะไปติดหน่วยอื่น
ค่ะ
มันเป็นเชื้อรา
นี่นี่นี่
เอาแง่มันขึ้นน้ำบนกะต้อง เอาแง่มันนี่กะ
อันนี้
เอาถ่ายถ่ายรูปสีอันเงาะนี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คลาสสิกมันขำงาม
ขำงามนะคะ
นี่ขำขำ
เดี๋ยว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 
มันขำมาถ่ายหรือยัง
ยัง
ถ่ายแล้วยังถ่ายแล้วยัง
ฮะ อุ้ย
บอกอันนี้ขโมยกินกันเหรอ
ขำงามนี่เฮ้ยมันเนาะ
ไม่ได้ขโมยกินเป็นป้าโอ้
โอ้หน่วยที่ขำงามที่มันเนาะ
เอาเก็บกินเนอะเก็บเนอะ
เป็นไรคะ เออโนเกียเครื่องเครื่องนี้เป็นอะไรนะคะ
มันปิดเปิดคนเดียวมันเป็นอย่างกับหูเนี่ย
สงสัยมันหมดอายุใช่ไหมคะ
ว่านะใครเปลี่ยนละ
มันของหลายงานรอดอ่ะ
จุดไคลแม็กมันอยู่ที่ไฮนาเก้น คลิปเนี้ย
พี่เอกพี่เอกจะทำอะไรคะ
จะสีลงมาแฮม ไอ้นี่เล่นเขียวเบอร์เบอร์เบอร์
พอบ้านมันอยู่แถวนี้
อ๋อยัง
พอละพอละพอละ
อะไรบึงบึงเต็มหู
เสื่อม เสื่อมกินพวกกับตัน
กินเข้าไป
ปุ้ยน่ะของปุ้ยเลยลูกนั่นน่ะ
อืมมา หนูกลัวขนมัน
ป้าว่าป้าปลูกนี่ป้ามากลัวนอนมากลัวอะไรสักอย่างวะ
ฮะ มีตัวเอง
ป้ากลัวโคน
กลัวหลาน
โคนมันลอก
เออลุงรองคะ วันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ไม่เห็นกินเลยค่ะ รอเขาแกะนะคะ
มีเพื่อนสมาชิกบอกกินแล้วเดี๋ยวไม่เซ็กเสื่อม
หลังจากที่เสื่อมอยู่แล้วใช่ไหมกลัวมันเสื่อมอีก
โอ้ยยุงขบ โปเกีย เอาถุงมาไหมคะ หมดยังคะ
มันมีกระสอบ
ไอ้ยักษ์ไปไหนอ่ะ ไอ้ยักษ์ไหน
ยักษ์แยกไปนู่นแล้วกัน
ฮะ
แยกอ๋อยักษ์นั่งเฝ้ารถมั้ง
เอาไปเด็ดไปให้แกหน่อยไหม
เขาแกเป็นอะไรนะ
เพื่อนนุ้ยเอาให้มันสักสองแกนเนาะ
อร่อย
อันนี้คือเงาะที่ยังไม่สุกนะคะ เออ อังเดคะ เงาะอร่อยไหมคะ
อร่อยดีมาก
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
This is rambutan.
รัมบูเทนนะคะ
Yeah, delicious.
โอ้มันมีภาษาอังกฤษมาด้วยนะคะ วันนี้ มีมาทุก เชื้อชาติ นี่พม่าค่ะ
No. In my country, I'm, we are without that. In Italy, we import.
มีไหมคะประเทศ
No.
ไม่มีนะคะ มีแต่ประเทศไทย
ไม่มีไม่มี ต้องต้องเอามาจากทวีปเอเชีย
เอเชียนะคะ
แพงมาก
อืม อันนี้ปกติมันจะอยู่ภาคตะวันออก เนี่ย
ๆแล้วที่ที่อิตาลีไม่มีเลย
ทางนี้นี่เอามาปลูกไม่กี่ปี แต่ก็ปลูกได้รสชาติมันก็จะเพี้ยนหน่อย
อ๋อ
จริงๆเงาะเนี่ยมันต้องปลูกทางจันทร์ระยอง
นี่อังเดียวโชว์โชว์
ระยอง
ครับ
โชว์กินเงาะ
อ่าปัก
ระยอง
อ่า
จันทบุรี
อ่าใช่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 สถานที่ดีกว่า
ครับ แล้วมันไม่ใช่ผลไม้ทางเหนือ เอามาปลูกมันก็
อ๋อ
โอเคค่ะ ออกสวนกันเถอะก่อนที่เราจะเป็นไข้เลือดออกนะคะ <laughs>